มันบ่มีหม่องแล้วเด้ยัน เพราะตัวนั้นมันค้ำแล้วนะถ้าอยู่ไปจังซี่นะทึ่งทึ่งจึกเป็นจังหวะจึกเป็นจังหวะนะ มันทั้งหน้ามันมันเป็นดาน
ครับฟรีใช่ไหมครับ ฟรี
แต่แม่นละแหม่ก่อนสิบ่ขึ้น
มันไม่ยังค้ำล้อหน้าบ่ บนก้อนหินค้ำล้อหน้า
ก่อนสิบ่ขึ้นมันล้อหน้ามันโล่งเลยเนาะ
อืม
คุณ
ขุดบ่
เออ
พระเจ้าขุด
เอาเสียมมานี่
เอาเสียม เอาเสียมมาขุดนี่คืออยู่ไหน
นี่นี่ล้อหน้ามึงเดียวนี่
บ่ทั้งรอหลังนั่น
เออ ต่อมาไปหำ
เสียม เสียมอยู่ตรงไอ้ ไถไอ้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 ล้อ
โอ้หูจักเหลี่ยมแล้วนี่
ล้อเกวียนน่ะลูก
หายัวมันนี่เนี่ย
ล้อเกวียนเมื่อกี้เอาเสียมเหล็กอันใหญ่เด้อ
มันค่าล้อหน้ามันเลยขึ้นบ่ได้มันก็หมุน
มันมีอยู่สามอันเอาอันใหญ่มา
มันสิขึ้นแล้วเดี๋ยวมันบ่เลิกจังไงนั่นแหละ
อืม
ล้อเดียวเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย
ตูนัดเราบ่รับสาย มันคนบ่ถือโทรศัพท์ปานใด
เพียน เพีย มันมันลงเครื่องล้อคุณไหม อาจารย์
อืม
ผมมัวแต่เบิ่งเบิ่ง ว่าล้อหนานมาเป็นหยังเป็นหยังมันบ่แม่น
สุก เดี๋ยวเดี๋ยวขุดเอาเสียมขุดขุดแล้วก็
ขึ้นเลย
อืม
ทันทีเพราะว่าทั้งนั้นมัน เห็นอยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
นี่
แสดงว่ามันค้ำล้อหน้าตัวนี้ค้ำ
ทำล้อหน้าตัวเดียวนี่
เดี๋ยวผมโทรหา อันนั้นก่อนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
โอ้วัด
สวัสดีครับ
วัดหนึ่งตัวนี้
ครับผมขออนุญาตผมอาจารย์วัชรินทร์ที่ว่าอยู่ทั้งคู่นะ เดี๋ยวแน่แน่จากว่าถ้าที่เคยไปหาอันเรื่องเอารถมาลากกันนะ
หลวงปู่หยังนี่ครับเนี่ย
ครับผม อันบ่ฮู้ว่าอันรถไถยังอยู่บ่หรือจังใด
อยู่เทิงพวงมาลัย
โอ้อันนี้เก่าอยู่
ที่อัน อาจารย์สวนเพิ่นเป็นหมอแพทย์เนาะมาแต่ขอนแก่นเพิ่นมาเยี่ยม
เก่าอยู่เพิ่นเอาให้
บาดนี้เพิ่นไปห้างขึ้นมาก็ลงหมองเก่าละอีก
แล้ววันเฒ่าได้ยี่สิบกว่าปี คนแก่นทั้งหมด
จังไดเนาะว่าบัดนี้โทรหาตูนัดตูนัดบ่รับสาย
ข้างไปมมส
ครับผม บ่ อ๋อ โอ้ หมายถึงติดฐานไถบ่
เสียกขาดก้อนหนึงครับ เบิดเสียกก้อนหนึงพุ่นนะ
อืม อันแต่เมื่อวานผู้หน้า
รถแต่มาคือเจ้าของ
ฮะ บ่ โอ้ยอย่างเนาะบัดนี้
นี่แหละโซตาย
โอเค เออ ครับผม ครับ ครับครับครับขอบคุณหลายๆเออเออขอบคุณครับสวัสดี
โอ้
เฮ้ยเรารถเราเราติดอันนั้น ติดอันพ่วงไอ้ เครื่องมืออันนี้แล้ว
เหี้ย เครื่องล้อพุ่นนะ
เอ้ยตุนัดคือบรับสายมา
โอ้ยหำมันเครื่องล้อมันก็บ่ขึ้นแล้ว
เอากระสันเฮาใส่วิธีขุดแล้วก็ล่องมึงก่อนเนาะ
เออเออ
ครับ
พอดีโทรหาสองเจ้าหรอก ผู้ชายผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิงแล้วเคยซอยนั่นเล่า รถไถเล่าอันมันมีอันนั้น มันมีไอ้
ว่าง
ผานไถเราติดอันนั้นมันมันเครื่องนะ มันเป็นไร
เอาสมว่าสมว่ามีรถมาดึงนี่มันสิบืนขึ้นได้บ่ครับนี่รถรถไถสิบืนได้เด้เนาะ
ได้คือ ได้รถไถขึ้นคือเทื่อบ่ได้ลงแห้งหยังเลยรถไถน่ะ
ตึกบาดเดียวติ
โอ้ยออกแห้ง บ่ได้เร่งซ้ำบืนออกไปเลย มื้อนี้มันเป็นวันพระคันบ่เป็นวันพระสิมีรถผ่าน รถไอ้อีแต๊กๆตลาดได้ วันพระเขาบ่เฮ็ดงานนั่น เมืองเลย อืมเดี๋ยวหาใครอีกวะ บ้าน มันก็คือว่าแล้วเนาะมัน ทางนี้ หมออะไรไม่พ้นทะเล
เปิดแล้วรถหมอเคนสวนได้เมียบ้านอยู่ดอกบาทนี่ โอ้ยได้ได้เมียบ้านอยู่ดอกบาทนี่
โอ้ย
เฮ้ยยิ้มออกแล้ว
โอ้ย มาเด้อขวัญเลย บัดนี้กี่ถอยไปไว้ไกลๆพุ่น
เดี๋ยว เดี๋ยวพอได้เมียบ้านครับ
เอาไว้ทั้งหลังเลยครับ
พักในไล่เด้ออย่าลงไปบนเก่าเด้อ
เออ
โอ้หลุมมางๆไม่พ้นอ่ะมึงลง
โอ้เอามาขึ้นมาแล้วเราเบิ่งรอนะเอา เก็บเครื่องรอ
รถมาแค่นสวนตกลมตะมือขึ้นนี่พี่น้องแมว
ถอยยาวเลย
เอ้ย เพิ่นสิขึ้นโน่นนี่ซะแล้วมันไหลลงบัดนี้เพิ่นมาสิไหลลงมาตั้งหลักวะนะบ่แม่นแล้วบัดนี้เพิ่นมาตกลมอ่ะ ไปนอนกินข้าวลิงเลยวะ เออ ยิ้มขาวหวานเลยแล้ว สิได้เมียบ้านคนแล้ว เฮ้ยเก็บบ่ได้เมียบ้านเนาะเนี่ย เสียนอยู่ เป็นบ้านอาจารย์เพิ่นครับบ้านอาจารย์วัชรินทร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วัชรินทร์เพิ่นเป็นอาจารย์ศิลปะ อันมนุษยศาสตร์ของราชภัฏเลยครับ เพิ่นเฮ็ดบ้านอยู่เทิงภูซั้นแหล้วนี่ทางขึ้น มันต้องทางบักอย่างจังเลยนี่จั่งสิขึ้นได้ รถคันนี้นี่เว้าพื้นว่าจอด จอดถิ้มไว้นี่ตั้งแต่เมื่อวานว่าซั่นเถาะ นี่ เมื่อวานก็ประมาณนี้ล่ะ สี่ห้าโมงแลงนี่ล่ะ จนว่าฮอดขวบเก่าวะ ยับบ่ได้เมียบ้านหมอเคนสวน <laughs> ไปนำหารถไถ บ้านพู้นท่านท่าบักนาว สามโลสี่โลพู้นพี่น้องเอ้ย เอ้ย เหยียบบ่ได้เมียบ้านเนาะนี่เพิ่นน่ะ เอาเป็นไดน้อครับได้เมียบ้านอยู่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วได้เมียบ้านแล้วฮอดขวบเก่าพอดี
รถ
โอ้โอ้โอ้แต่บ่มีคู่มัดบ่ขึ้นไปหารถไถหกเจ็ดโล
<laughs>
โอ้โอ้โอ้ซุมนี้โทรหาอยู่มัดเมื่อกับบ่มีมีแต่รถไปหาไถให้
เออ
คันบ่มีคู่มัดมาซอยนี่ลูกศิษย์ลูกหานี่บ่ได้ไปไถนอนอีกขึ้นที่สอง้
โอ ยเหยียบ
เออ